ดิฉันบุญเก๋ ผกาอวบค่ะ มาจากอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลค่ะ
พี่เก๋ครับก่อนอันนี้พี่เก๋เป็นอะไรมาครับ
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ได้กระจายมาต่อมน้ำเหลืองแล้วค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีอาการยังไงบ้างที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม
คือตัวเองทำเห็นนะคะ มันมีก้อนใหญ่นะคะ ขนาดลูกไข่ไก่นะคะ อยู่ตรง บนนมเราอะ
มีอาการเจ็บอาการอะไรไหมครับ
เจ็บค่ะ เจ็บช่วงนั้นที่รู้นะคือมันปวดมาก
อืม
มันปวดกระทันหันเลยนะ เมื่อก่อนเราไม่รู้ เราปวดแล้วก็ใจไม่ดีเราก็ได้ไปหาหมอค่ะ
อ่า
ไปให้หมอดู หมอก็ตรวจ หมอก็ได้บอกว่าเป็นมะเร็งค่ะ จิตตกมากเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงก็กลัวค่ะ กลัวที่สุดก็คือกลัวได้ตัดนมค่ะ เพราะว่าหมอแนะนำให้ไปตัดนมแล้ว
อืม
เข้าคีโมกลัวมากค่ะ
การให้คีโม อืม
เพราะว่าคนแถวบ้านเขาทั้งตัดนมทั้งเข้าคีโมก็ไม่หายค่ะ ก็ได้เสียชีวิตไปก็เยอะค่ะ
หาทางเลือกยังไงครับถึงได้ไปเลือกหาผลิตภัณฑ์อะไรมาทาน
ก็หาแบบถ้ารักษาแบบธรรมชาตินะคะ คือเราไม่อยากเข้าคีโมค่ะ คนแถวบ้านนะคะเขาได้กินผลิตภัณฑ์ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาหาคุณด้นค่ะ เขาก็บอกว่าลองตัวนี้ดู คือตัวนี้มันเป็นสารอาหารบำบัดทับแบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปตัดนม กินดูเพราะคนหายมาก็เยอะ
คิดยังไงถึงเอาก็เอาวะหรืออะไรยังไงครับตอนนั้น
คือเราไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ เรากลัว เราก็ตัดสินใจซื้อมากินเลยค่ะ
ระหว่างเป็นเนี่ยมันมีอาการอะไรยังไงไหมฮะ
ช่วงแรกๆนะคะ ที่เป็นน่ะ คือเราจะมีอาการไข้บ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เหนื่อย เวลาพูดนิดๆหน่อยๆก็จะเหนื่อย แล้วมันเห็นก้อนเนื้อน่ะแล้วเรายิ่งใจไม่ดีเพราะแม่เราก็เคยเสียชีวิตมาด้วยโรคมะเร็งปากมดลูก ก็เลยยิ่งตกใจมาก
ทานยังไงบ้างครับเนี่ยอาจารย์
คือทั้งหมดมันจะมี8กระปุกนะคะ
ครับ
ที่ชุดมะเร็งอ่ะ
ครับ
ดิฉันอัดไปเลย8กระปุก คือกิน เช้า20เที่ยง20แล้วก็เย็น20แต่ตัววันหนึ่งก็60เม็ดนะคะ
60 เม็ดต่อวัน
อัดเลยคือเรารู้ว่ามันเป็นสารอาหารมันไม่ใช่ยา
อืม
คือมันปลอดภัยอยู่แล้ว
อืม
เราก็ตัดสินใจอัดเต็มที่
ใช้ระยะเวลากี่วันที่รู้สึกว่ามันเห็นผลว่ามันดีขึ้น
ช่วงกินที่แรกนะคะ จะบอกว่ามันทรมานมาก
อืม
มันมีอาการคือเราจะปวดมากค่ะ
อืม
ปวดแล้วเหมือนมีไข้ด้วยทั้งปวดด้วย และช่วงกินน่ะ เป็นงูสวัสดด้วยนะ คอจะบวม บวมแล้วเป็น เหมือนงูอ่ะ เหมือนงูสวัสด
อืม
ทรมานมาก กินอะไรไม่ได้เลย ช่วงนั้นน่ะ พอกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ความทรมานช่วงอาทิตย์หนึ่งน่ะ มันจะเริ่มผ่อนคลายไปเรื่อยๆ ประมาณ2อาทิตย์นี่ รู้สึกดีมีแรงกินข้าวก็ได้
ก็หายไป
แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
อืมแล้วงูสวัสด์ที่เคยเป็น
ค่ะ หายค่ะ
แล้วก็ก้อนเนื้อล่ะครับก้อนเนื้อที่เต้านมเป็นยังไงครับ
ก้อนเนื้อประมาณ2อาทิตย์นะคะ มันจะยุบอยู่ประมาณ 50% จ้ะ
จากไข่ไก่
ใช่
ยุบลง
ยุบลงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ โอ้ดีใจที่ว่าไม่ตายแล้วค่ะ <laughs> ที่ว่าเรามีทางรอดแล้ว
อื ม แต่วันนี้รอดแล้ว
รอดแล้วค่ะ ไม่ฆ่าไม่ตายแน่นอน
ป่วยหมดแล้วทานมานานครับที่มันกลับมาแบบปกติเลย
คือปกติที่สุดคือหมอว่าไม่มีแล้วคือ8 ชุดค่ะ
แต่ชุดกี่เดือน
ประมาณ4 เดือนค่ะช่วงแรกๆเราก็กินอัดเต็มที่ประมาณ 4 ชุดนะอัดเต็มทุกใช่ค่ะ
นะ เรื่อง 20เนี่ย 4ชุดแรก พอมันเริ่มยุบมันเคลียร์ไปหมดแล้วก็คือกินประคองไปฟื้นฟูเราก็ผ่อนไป
ค่ะก็เลยผ่อนลงไปจ้ะ จ้ะแล้วทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่คือเฝ้าระวังเราไม่ได้ตัดนมละดีใจมากไม่ได้เข้าคีโมแล้วเราก็มีความสุขค่ะใช้ชีวิตแบบปกติ